เลือกตั้ง 66 ต้องทำยังไงบ้าง แล้วห้ามทำอะไรบ้าง เจเรช่างรู้วันนี้ของเราเป็นตอนพิเศษนะทุกคน การเลือกตั้งนี้ประชาชนจะไม่ได้เลือกนายกโดยตรง แต่จะเป็นการเลือกสสแบบบัญชีรายชื่อ และสสแบบแบ่งเขต โดยสสที่เราเลือกจะมีผลกับการยกมือเลือกนายกรัฐมนตรี เพราะสสจากพรรคเดียวกันก็จะโหวตเลือกนายกของพรรคตัวเอง บัตรเลือกตั้งก็เลยจะมี 2 ใบ ก็คือใบสีเขียวกับใบสีม่วง เรามาดูใบแรกใบสีเขียว เลือกสสแบบบัญชีรายชื่อ คือการเลือกพรรคที่เราสนับสนุน โดยคะแนนจะถูกไปคำนวณหาจำนวนสสที่จะได้เข้าไปนั่งในสภา ยิ่งพรรคไหนได้เลือกเยอะก็จะมีโอกาสเข้าไปนั่งในสภาเยอะ โดยในสภาก็จะมี 100 ที่นั่ง ใบนี้จะมีบอกทั้งเบอร์พรรค โลโก้พรรค ชื่อพรรคไว้ชัดเจนอยู่แล้ว เลือกพรรคไหนก็กาเบอร์นั้นได้เลย ส่วนใบสีม่วงเลือกสสแบบแบ่งเขต สสที่ชนะในแต่ละเขตก็จะได้เข้าไปนั่งในสภา โดยจะมีทั้งหมด 400 ที่นั่ง ใบนี้เราต้องดูให้ดีจำให้ดีก่อนเข้าไปกา เพราะใบนี้มีแค่ตัวเลขเท่านั้น ไม่มีชื่อคน ไม่มีชื่อพรรค สสแต่ละเขตที่เราอยู่เนี่ยเบอร์จะไม่เหมือนกันเลย จะไม่เหมือนกับบัตรสีเขียวที่มีเบอร์พรรคให้เลือกตายตัว เพราะฉะนั้นจำให้ดี สามารถดูเบอร์สสเขตได้จากหน้าคูหา หรือเข้าไปเช็คได้ตามเว็บไซต์ คนที่ถูกเลือกให้เป็นสสเขต เขาก็จะมาดูแลเขตของเราเนี่ยแหละ แล้วอีกอย่างที่สำคัญ ห้ามแต่งกายที่มีโลโก้พรรค ชื่อพรรคหรือผู้สมัคร ห้ามถ่ายรูปบัตรเลือกตั้งลงโซเชียล แล้วทำเครื่องหมายกากบาทเท่านั้นนะทุกคน ห้ามเผลอไปวาดรูปหัวใจล่ะ 14 พฤษภา ไปกาคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรงกัน